เอ้ยไอ้ป๊อบ เอ้ยเอ้ย ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ซึ่งตอนนี้นะผมเนี่ยได้กลับลงไปเอาจอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับหรือว่าเสื้อแขนยาวขึ้นมาด้วยนะพี่พี่เพราะว่าตอนผมลงไปเนี่ยฝนเนี่ยถล่มลงมาอย่างหนักจนผมต้องไปพักอาศัยที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับเพื่อหลบฝนนะพี่พี่ก็ตัวเนี่ยเปียกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเดินทางลงไปเอาจอบนะครับเพื่อจะเอามาฝัง นะครับ ร่างกระสือนั่นเองนะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยจอบก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยังด้านทางเข้านี้นะครับเพื่อเข้าไปดูซากกระสือกันอีกทีนึงนะครับแล้วจะได้ทำการฝังให้ร่างกระสือนั้นนะครับ อืมแล้วถ้าผ่านตรงนี้ไปสักประมาณ เจ็ดวัน นะครับเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไป เยี่ยมบ้านกระสือนะครับไปดูว่ามีทายาทตัวใหม่ไหมนะครับโอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปด้านในดีกว่านะครับจะได้รีบฝังแล้วก็รีบกลับนะครับเพื่อจะไม่เป็นอันตรายในตอนเย็นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดเอาซะก่อนนะครับพี่ๆโอเคครับไปกัน มาคนเดียวด้วยนะครับ รู้สึกเสียวหลังแวบๆยังไม่รู้ นะครับพี่ๆ เมื่อกี้ผมก็ลืมใส่กางเกงขายาวมา ใส่แต่เสื้อแขนยาว นะครับ ต้องหาดูยายปอบดีๆก่อนพี่ๆ เดี๋ยวมาทำร้ายผมด้านหลัง เฮ้ย ยายปอบเนี่ย อืม กินเลยว่าเหม็นชิบหายพี่พี่ มันเริ่มจะเหม็นขึ้นแล้วอะ ผมต้องมาฝังก่อนละ มันเริ่มจะเหม็นขึ้นแล้ว เอาไงดีกับยายปอบนี่ดีวะ ฮะ เอาไงดีวะ อืม อือหือ เหมือนจะเป็นห่วงไส้ของกระสือเหลือเกิน อืม อืม เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ไป ไปได้สักที เดี๋ยวผมจะทำการฝังตรง เรียกอะไรวะ เดี๋ยวเราจะทำการฝังตรงนี้นะ นี่ ผมจะฝังตรงนี้ เดี๋ยวไปเอา ไส้ กระสือก่อน แล้วผมจะห่อไว้อย่างดีนะครับ ซึ่งผมเอาถุงมาด้วยนะ จะได้แบบรวบทีเดียว นะครับ อือหือ แมงวันมีไข่แมงวันด้วย แล้วก็ตับเนี่ยเริ่มซีดลงเยอะแล้วนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้อง ก่อนนะครับ โอ้บนต้นไม้เยอะเลยนะครับ อโหสิกรรมให้ผมด้วยเด้อกระสือ ถ้าผมเคย ล่วงเกินอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อือหือ เด็กนี้ผมติดเลยนะ โหโคตรเหม็นอะไม่กล้าจับเลย
โคตรเหม็นเลย ผมบอกจริงโคตรเหม็นอ่ะพี่ โอ้ไข่แมงวันเต็มเลยครับ ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยจริงๆ
กลิ่นเนี่ยคือแรงเวอร์ ใครที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ผมขออภัยด้วย กลิ่นแม่งแรงเวอร์เลยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหพี่ๆเอ้ยผมขออภัยจริงๆเด้อ ต้องคอยระวังกระสือด้วยเอ้ยแมงปอบด้วย น่าจะลึกพอสมควรนะครับ เอฟ ซี เอฟ พี่ เอฟ ซี ว่าลึกพอไหม ผมว่าน่าจะพออยู่นะ หรือว่าขุดเพิ่มอีกหน่อยก็ได้กันหมามาคุย นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาพวก เศษไม้ท่อนใหญ่ๆมาปิดให้นะ น่าจะพออยู่ครับ โอเคประมาณนี้ นะ แล้วก็เรามาเอาดินกบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตหาหินมาปิดก่อน ไม่งั้นต้องมีอะไรมาคุยแน่พี่พี่ มันต้องมีหินปิดด้วย เรา หาหินมาปิดไปเรื่อยๆนะครับ ใครครับ ใครครับ ได้ยินเสียง เอาหัวเสียให้ผมด้วยนะ หินแม่งไว้ในหมดวะพี่พี่ ไม่เจอนะเอางี้เอาไม้ไผ่มากบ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  เอาไม้ไผ่มาวาง เยอะๆไม่ได้ ใครวะ ใคร ใคร ไม่รู้ใคร โอเคพี่พี่ เราได้ฝังเสร็จที่เรียบร้อยละเดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่มาปิดเพิ่มอีกหน่อย นึงนะครับ เดี๋ยว ผมต้องหาหัวกระสือให้เจอนะครับแล้วก็มาฝังใกล้ๆกัน นะ เพราะว่า มันจะไปอยู่ ที่อื่นเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ นะพี่พี่ในผมไหนๆก็มาละลองเดินดูสักพักนึงดิ ถ้าไม่เจอเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ เออแล้วก็ผมชอบเห็น ยายปอบเนี่ยเดินผ่านไปแถวนี้ แถวนี้เนี่ย มีเข้ากับพวก หัวกระสือหรือเปล่า รอยทางเดิน แต่ก็ไม่มีนะ อืม บริเวณนี้ก็ไม่มี ไม่มีนะพี่พี่ แล้วยายปอบเนี่ยจะไปไว้ตรงไหน นะ ไหนๆก็มาแล้วเอาหินไปสักก้อนหนึ่งแล้วกัน อืม ห่างไกลอยู่นะ อีกหน่อยนึงก็น่าจะพอแล้วมั้งพี่ๆแค่นี้ก็ เยอะพอสมควรยุงก็เยอะแล้วก็ผมจะได้เดินทางกลับบ้าน นะครับ เพราะที่นี่ยุงเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แม่อ้าว เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปไป ไป ไปเอ้ยไอ้ป๊อบ เอ้ยเอ้ย อ้าว เอ้ย อ่า อ่า พี่พี่เหมือนปอบเนี่ย จะไม่พอใจ กับการที่ ผมมาฝัง ไส้พวกกระสือหรือเปล่า อืมเละครับ เละหัวผมเนี่ยไปโขกกับ อ่า รังปลวกนะแล้วผมต้องขออภัยรังปลวกด้วยนะผมไม่ได้แบบตั้งใจนะครับ เอาไงดีวะ อ๋อ คือเมื่อกี้มันมันมาจากข้างหลังนะครับผมไม่ได้ตั้งตัวผมกำลังเก็บไม้เนี่ยเพื่อที่จะ รีบปิดนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ยายปอบเนี่ยออกมาจากด้านไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆวิ่งเข้ามาหาผมแล้วก็ผลักผมล้มทีนี้เหมือนจะกัดแต่ผมสะบัดสะบัดออกนะครับ เมื่อกี้ชุลมุนสักแป๊บหนึ่งอะ แล้วก็ มันรีบวิ่งไปเลยนะพี่ๆ เอางี้ผม ขออนุญาตกลับดีกว่า เดี๋ยวผมว่ามันต้องกลับมา หาผมอีกแน่นอน นะครับ อือหือ หัวผมเนี่ยไปทำท่าไหนไม่รู้โขกกลางปวกตังปึกเลยอะ ไปพี่พี่ผมว่าคร่าวๆนะมันน่าจะวิ่งออกมาจากช่องเนี้ย ไม่รู้ห่วงอะไรกันนักกันหนา มันจะเก็บไว้กินเองหรือเปล่าวะ ฮะไอ้ป๊อบ เจ็บไปทั้งตัวระบมเลยพี่ๆ ฝากไว้ก่อน โอเค ไปเจอกันด้านนอกดีกว่า พี่ๆผมเนี่ย ระบมไปทั้งตัวเลยนะครับ ก็โอเคนะ ยังไงผมขออนุญาต เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่ายายปอบไม่พอใจอะไรผมนะ เข้ามาทำร้ายร่างกายผมใหญ่เลย นะครับ แล้วผมเองก็เจ็บไปทั้งตัว เลยนะครับไม่รู้ว่าไม่พอใจที่ผมเนี่ยเอาหัวกระสือเนี่ยมาฝังไว้ แบบ ฝังไว้ให้ กระสือหรือเปล่าเหมือนแกจะไม่พอใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงเนี่ยเราก็ได้ฟังละแกอาจจะไม่พอใจที่แกไม่มีอะไรกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันหลังเราค่อยเอาพวกเครื่องในไก่หรือว่าไก่มาให้แกดีกว่านะครับก็โอเคนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมนะครับขออนุญาตเดินทางลงไปยังบ้านก่อนนะครับเพราะว่าเดินขึ้นเดินลงเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยตอนเนี้ยฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ มีโอกาสไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ